เรามันสื่อเราไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะเราเห็นเขามาถ่ายเราก็ว่ากลัวนะวะ ให้มาหมดอย่างในห้อง
เพราะว่าหมดแล้วนะ
ยังไม่หมดหรอกแค่มี30ตัว34ตัว
อยู่ไหนอะ
แพะน้อย
แค่น้อยไอ้ที่ว่าถามเมื่อกี้นี่แหละ
นะ อืม
แค่น้อยเนี่ย
34
แล้วฝน แล้วอย่างนี้มันไม่เป็นพยาธิเหรอ
มันก็เป็นสิ
เหรอ
เป็นเขาก็ต้องทา
เลี้ยงมานานยัง
เลี้ยงมา
อุ้ยตาเลี้ยงแต่สมัยโลละ20-30คุณนะ
เหรอ
เลี้ยงมาจนโลละ100ขาแล้ว
พ่อพันธุ์ตัวเดียว
เออมีตัวเดียว
ก็แค่มีน้อยดิ
มันพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย
มีพันธุ์บอว่าพันธุ์พื้นเมืองอะแต่มันลูกผสมหมดละ
เลี้ยงมาไม่หมดเลยนะแพะนะ
พันธุ์พื้นเมือง
เออพื้นเมืองก่อนเมื่อก่อนเนี่ย
ยังมันดูยังไงพันธุ์พื้นเมือง
ฮะพื้นเมืองก็แบบธรรมดาแบบ ที่แรกมันจะเป็นแพะภูเขามาก่อนไง
อ๋อ
แพะมาทางเหนือนั่นนะ
ครับ
แพะเรียกแพะภูเขาไอ้ตัวน้อยๆเขา
อืม แพะภูเขา
เอออย่างแม่แพะจะขนาดนี้เนี่ยแพะภูเขา
อ๋อ
แม่แพะใหญ่ที่4-5 ปีนะ อันนี้แพะเพิ่งได้ท้องเดียว
ครับ อืม
แพะเพิ่งได้ท้องสองกับท้องสามแพะ ในเนี่ย
ตัวสีน้ำตาลนี่นะ
เออนี่ท้องแรก
อืม
สีน้ำตาลเนี่ย
กี่ปีละ
ปีเข้าปีสอง
ก็ปีสอง
อ่ะ
อืม
อย่างนั้นได้6-7 ปีได้แขวนก็แรงใหญ่
ครับ
นอกนั้นแพะจะส่งท้องเข้าปีสอง
อืม
บางตัวก็จะเข้าปีสาม ปีหน้าเนี่ย
เลี้ยงแพะอย่างเดียวเหรอครับ
แค่อย่างเดียว
นะ ทำมานานหรือยัง
โอ้โหมันตั้ง40 กว่าปีละ
40 กว่าปี โอ้
40 กว่าละ นี่มาเลี้ยงนี่เพิ่งเข้ามาอยู่นี่14 ปีเข้า15 ปีใหม่นี่
ครับแต่ก่อนอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บนกล้วยนะ
บ้านกล้วย เขาลวก
เหนือตะวันออกเขาลวก
อ๋อครับ
วังลวก
วังลวกเหรอ
ตะวันออกวัง
ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเขาลวกมันอยู่ไหนเนี่ย
ลวกนี่มัน จะ
เขาเรียกว่าเขาลวกหรือว่าวังลวก
วังลวก
เหรอ
ถ้าเขาลวกมันอยู่นู่น อยู่เลยทับคอไปนู่น
เลยทับค้อ
เลยทับคอไปทางตะวันตก เฉียงเหนือ
อืม
มันจะต่อไปตะพันหินมันจะอยู่ขวามือทางแยก
อ๋อแต่มีอยู่ใช่ไหมเขาลวก แต่นี่วังลวก
นี่วังลวก
อ๋อ ครับ
วังลวกมันจะแยกตรงขุยใต้นี่ลงไปทางใต้
ครับ อืม
เนี่ยที่อยู่ไหนในบ้าน
บ้านอยู่วังโป่ง
ของปู่เนี่ยนะ
ครับอยู่เพชรบูรณ์เรานี่นะ
ของปู่วังสนางเนี่ยนะ
วังโป่งวังสนางวังขอนนี่เนี่ย
เออ
มีหลายสายพันธุ์มั้งไม่มีแองโกงไหมเนี่ย
ไอ้โกก็มันผสมแล้วอ่ะ
เหรอ
เออไอ้โก100%ไม่มีอ่ะ
ผสมกัน
เออผสมไอ้พวกเลือดบอ
เหรอ
เออพวกคอแดง
ไม่มีเลือดร้อย
ไม่มีเลือดร้อยไม่มี มีแต่ลูกผสม
ครับ
เราจะพ่อมาผสมแล้วก็จะเปลี่ยนพันธุ์เรื่อย
อืม
เปลี่ยนแม่เก่าออกเรื่อย
อันนี้ยายไปต้อนมาเหรอ
ไปดักด้านโน้นมันจะข้ามไปกินป่าสัก
อืม
ก็ไม่ให้เข้า ป่าสักไว้
อันนี้เป็นที่ของ
มีที่ โน่นที่ชาวบ้าน
ครับ
ทางนี้ที่หลวง
อืม
ฝั่งเนี้ย หลวงประมาณพันกว่า
อืม
พันกว่าไร่
ครับ แล้วก็เลี้ยงอย่างนี้เนาะ
เออ
นานละ
มาอยู่นี่14 ปีอะ
เป็นไงครับรายได้เป็นดีไหม
อยู่ บนกล้วยตั้งแต่พ.ศ. 19อ่ะ
ลุงรายได้มันดีไหม
เออรายได้มันดีดีกว่าเราทำไร่ทำนา
เหรอครับ
เออ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
มันจะไม่เป็นหนี้เขา
ไม่เป็นหนี้เขา
อืม
อืม
ถ้าเราทำไร่ทำนามีแต่หนี้ไม่หลุด <laughs> มีแต่ไม่พอ
หนี้ไม่หลุดเนาะ
เออไม่หลุดทำไร่ทำนาไงก็ไม่หลุด
อืม
นอกจากมีทุนลอย ทุนเจ้าของมาก
ครับ
ถึงจะหลุดก็กินทุนเจ้าของอยู่นั่นเนี่ย
เช่านาเขาตลอด
เออชาวนาเขามั่ง
อืม
น้ำท่วมหน้าแล้งมันก็เสียไปมั่งงั้นนะ แต่ผมโป่งก็มาหาซื้อคอกผมไปส่งกับเจ้า
เหรอ
อืม สายนั้นนะ
อืม บางโป่งผมก็ มีเยอะอยู่นะ
อืม
แต่เลี้ยงยังไม่เท่าไหร่30ตัว40ตัว
เออมันเขตอำเภอวังโป่งแต่มันอยู่บ้านอะไร
ของลุงมีกี่ตัวครับเนี่ย
จัง ลูกเล็กด้วยมัน120 กว่า
120อ๋อ
ร้อย
เข้ามา เข้ามารับอยู่เรื่อยไหม
มันเขาก็โทรมาเรื่อยไม่มีแพะจับไง
เนอะ
แพะมันยังไม่โต
ไอโลละเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้มันให้105 บาท
105 บาท
เมื่อก่อนนั้น155
อืม
ตอนที่โควิดยังไม่ลงนะ155ถ้าหลายตัวก็ถึง60เมื่อ
ครับ